สวัสดีครับนี่คือช่องคุณพ่อกัดไฟอีกครั้งนะครับ เย่ที่หัวเราะนี่ไม่ใช่นะ เพราะว่าเพิ่งมาเห็นก็ เออ เราอวยแต่ deck อะไรเนี่ย <laughs> แต่ละ deck ที่อวยนะก็คาเลตงี้ อ่า แฟงงี้คือคือคือเป็นคนเห็นอกเห็นใจตัวร้ายที่ลองบ่อนแล้วไง <laughs> ทั้งคาเลตที่เป็นลองบ่อนให้บัตดาร์กแล้วก็ทั้งเสือที่เป็นลองบ่อนให้โนเจ็ตนะก็ ค่อนข้างชอบพวก deck underdog นะก็ คาเลตซอสไม่ใช่คาเลตซอส โคโนแฟงไทเกอร์นะครับ เป็นอีก deck หนึ่งของซับเกียร์ที่คนเล่นเกียร์รอกันมา นานนานนะ โดยเฉพาะคุณพ่อที่แบบรอเสือแบบนานมากนะ ก็ เป็นอีก deck หนึ่งที่บอกก่อนว่าไม่มีความเสถียรนะฮะ เพราะว่าเกรดสามน้อยอีกแล้ว และที่สำคัญคือตอนนี้มันไม่มีเปิดห้าหาสามออกมาสำหรับโคโนอ่ะสำหรับเกียร์ โคโนแฟงไทเกอร์นะ ก็ อาจจะต้อง จั่วหาหรือจั่วทิ้งหาแทนนะครับ ก็โอเคแหละ เอาจริงๆคือมันไม่ได้ยากขนาดนั้น แต่ว่าก็ยากแหละ นั่นเองเนาะก็มา ดีหน่อยตรงที่อ๋อไม่ได้ดีหน่อยสิ deck นี้ต้องใส่ promo ด้วยนะ คุณพ่อใส่ promo นะ ซึ่งถ้าไม่มี promo เดี๋ยวคุณพ่อบอกแนะนำการ์ดให้อีกทีหนึ่งละกันเนาะมาเริ่มกันเลย ตัวเริ่มไม่ fix จะเป็นตัวเริ่มไอ้ Lost Legend ก็ได้ แต่ หนึ่งสองสามสี่มันเสือ คุณจะไม่ใส่ตัวเริ่มเป็นเสือเหรอ เพราะฉะนั้นใส่เป็นโคโนทีเกอร์เป็นตัวเริ่มนะครับ อ่า เริ่ม เลยทับจั่ว เริ่มหลังหยิบอ่า ถ้าฝั่งถ้ามันเกรดหนึ่งหรือสูงกว่าหยิบควิกชิล แล้วก็แน่นอนนะฮะ เกรดสามตัวยืนหลัก แบบยืนหลักเลยนะ กันจะเป็นใครไปได้นอกจากโครโนแฟงไทเกอร์นะครับ เกรดสามมี force ยืนหนึ่งหมื่นสามพัน active Vanguard ทิ้งมือกี่ใบก็ได้ให้รวมกันเป็นเกรดสามเหมือนกับ stride นั่นแหละ สามารถเอาเกรดสี่จากในกองมา superior ride ทับมันได้ แล้วก็เมื่อจบ turn เอาเกรดสี่ลงช่อง drop zone แล้วเอาเกรดสามจากใน soul ใบมา ride ในสภาพ rest มันบอกว่าเอามา ride หมายความว่าเมื่อเอามา ride ปุ๊บคุณจะได้ Imaginary Gift force อีกหนึ่งใบนั่นเองนะครับ ตอนจบ turn ก็ต้น turn ถ้า ride มันก็จะได้หนึ่ง force จบ turn เอามันมา ride ใหม่จาก soul ในสภาพ rest ก็จะได้อีกหนึ่ง force นั่นเองเนาะ อีก skill หนึ่ง auto นะครับ เมื่อถูกโคโนไทเกอร์ริเบเลียน ride ทับ ทิ้งมือหนึ่งใบ ตัวมันจะบวกหนึ่ง cri หนึ่ง drive ทำให้เป็นอีก deck หนึ่งที่ all in แล้วเล่น force สองเหมือนกันกับอ่าคาเลตซอสนั่นเองเนาะ ใส่ไว้สี่ใบตัวเล่นหลักที่สำคัญมากๆนะฮะ แน่นอนตอนนี้ stride ที่เล่นกับ ที่เล่นกับโคโนแฟงได้ ตอนนี้มีแค่ ตัวเดียวคือโคโนไทเกอร์ริเบเลียนนั่นเองนะฮะ ก็เป็นเกรดสี่ไม่มี gift ยืนหนึ่งหมื่นห้าพันนะครับ auto Vanguard เมื่อมันโจมตีออกผล skill ตามมือที่เราถืออยู่ตามการ์ดบนมือของเราตามข้างล่างนะ ถ้าเรามีมือห้าใบหรือมากกว่า Retire retire rear guard แถวหน้าคู่แข่งสองใบ ถ้าเรามีมือสามใบหรือมากหรืออ่าถ้ามีมีมีห้าใบหรือน้อยกว่า ไม่ใช่ใบหรือมากกว่าห้าใบหรือน้อยกว่า ยิงสองใบ ถ้ามีสามใบหรือน้อยกว่า แถวหน้าเราบวกหมื่นถ้ามีหนึ่งใบหรือน้อยกว่า คว่ำ damage ทั้งหมดของเรา และ คู่อ่าถ้าคู่แข่งจะ guard shield จนลงห้าพัน ใช่ไหม ไม่ใช่ต้องบอกว่า unit นี้ได้ความสามารถ continue Vanguard อ่า guardian ทั้งหมดบนมือคู่แข่ง ไม่ใช่เดี๋ยวบอกว่า guardian อ่ะการ์ดที่เอามา guard ในช่อง guardian zone อ่ะจะลบ shield ห้าพันจนจบ turn rear ตีก็ลดนะฮะ เพราะฉะนั้นเก่งมาก Rebellion นะก็ใส่สี่ใบเลย คุณพ่อติดเจ้านี้ไว้หนึ่งใบนะฮะ เป็นโคลซัสแห่งการร้องเล่นเต้นรำนะ หนึ่งหมื่นสามพันไม่มี gift นะไว้เล่นข้างนะครับ auto rear guard เมื่อลงสนาม ใบมือหนึ่งใบจนจบ turn คู่แข่งจะทำการ call การ์ดจากมือลงช่อง guardian ต้อง call สองใบ ขอมือสองใบขึ้นไปเอาจริงๆ อ่าไอ้ skill นี่อาจจะเล่นต้นเกมในตอนที่เราไม่สามารถที่จะทำให้มือเป็นหนึ่งใบหรือต่ำกว่า ก็ทำให้คู่แข่งกัดยากเฉยๆก็ได้ ในตอนนี้นะ อนาคตมันจะเก่งมากนะฮะ ก็จะใส่เกรดสามไว้อยู่ห้าใบ แล้วก็ใส่เกรดสี่ไว้สี่ใบเนาะ เกรดสอง ก็ไล่ลายนะไล่ลายไล่ลาย โคโนไบไทเกอร์นะ พลังหมื่น shield ห้าพัน auto Vanguard เมื่อเริ่มต้น ride phase เราจั่วหนึ่งและทิ้งมือหนึ่งใบ อีก skill หนึ่ง active rear guard once per turn นะครับ ทิ้งมือหนึ่งใบตัวมันบวกหนึ่ง cri ก็ ไอ้ skill ทิ้งมือเนี่ยมันมันคือแบบถ้าอยากจะปิดแล้วอะแล้วก็ ทิ้งให้มือมันเหลือแค่หนึ่งใบอย่างเงี้ย หรือต่ำกว่าทำให้เราสามารถใช้ skill Rebellion นั่นแหละ ให้มันมีมือน้อยๆอะ แล้วก็ตัวที่เก่งมากกับ Rebellion ตอนนั้นก่อนหน้านี้รู้สึกว่าจะใส่ไว้แค่สองสามใบใช่ไหม Rebellion มาโนเจ็ตมาแนะนำว่าติดไว้สี่เลยนะครับ เป็นสกีมสกาล่าอิคาบู อันนี้เป็น full art ได้จาก My Turn นะครับ ใน My Turn มีเนาะพลังหมื่น shield ห้าพัน active Vanguard rear guard once per turn counter blast หนึ่งทิ้งมือหนึ่งใบ อ่า Vanguard เราจะบวกหนึ่ง drive อีก skill หนึ่ง continue บนมือนะฮะ ถ้าทิ้งการ์ดใบนี้จากมือจะกลายเป็นเกียรดสามด้วยก็สามารถเอามันทิ้งทิ้งเพื่อเป็นท่า cross stride หรือเป็นทิ้งเพื่อ superior call เกียรดสี่จากกองก็ได้ เก่งเก่งมาก โดยเฉพาะกับ Rebellion ใบนี้สำคัญมาก ๆ นะฮะ ใส่สี่เนาะ ใบนี้ไม่ใช่ promo นะ เป็นของเก่าหนึ่งในไม่กี่ใบที่ใส่อยู่นะฮะ ก็จะเป็น นาบุ full art นี้มาจาก My Turn เหมือนกันเนาะพลังหมื่น shield ห้าพัน auto rear guard เมื่อตัวนี้โจมตี Vanguard เอาหลุมหนึ่งใบไปบาย อ่า คู่แข่ง ไม่สามารถ ใช้การ์ดเกรดหนึ่งหรือสูงกว่ามาการ์ดได้ จนจบการต่อสู้ แล้วก็จบ turn ต่อสู้ปุ๊บเอามันยัด soul จั่ว ใบที่สำคัญอีกใบหนึ่งนะ ใบนี้แนะนำว่าถ้าเล่นโคโนเจ็ตก็ต้องหาด้วยนะ เป็นโคโนทูททิกเกอร์นะครับ พลังแปดพันชิวหมื่น auto Vanguard เมื่อเริ่มต้น ride phase จั่วหนึ่งหมายความว่า stand จั่ว เริ่มต้น ride phase จั่ว แล้วเราค่อย ride เกียร์สองทับ จั่วสองใบ คุ้มจัด อีก skill หนึ่ง auto นะครับ เมื่อมันเมื่อการ์ดนี้เนี้ยถูกทิ้งจากมือใน turn เรา counter blast หนึ่งจั่ว และ call ลงมันมา call จากหลุมมาในทับ rest เก่ง เก่งมาก ใส่สี่ ตัวทิ้ง stride หรือตัว superior superior ride เกียร์สี่จากจาก deck นั่นเองนะ ก็จะใส่ของของของเก่าไปก่อน ไม่มีของใหม่ก็ใส่ของเก่าไปก่อน เป็นเวทมูฟดากอนแปดพันชิวหมื่น auto van นะครับเมื่อมันโจมตี hit บายมือหนึ่งใบแล้วจั่วคืนก็อาจจะไม่ต้องกดก็ได้เพราะว่าตอนนี้บายไม่สำคัญใน standard ของโนแฟงตอนนี้ อีก skill หนึ่ง continue บนมือนะฮะ ในขณะที่ทิ้งการ์ดใบนี้จะทิ้งเป็นเกียรติสามได้ก็เหมือนกันเอาไปเล่น stride เนาะแล้วก็ใบนี้เป็น promo My Turn นะฮะ ไปซื้อได้แล้วนะ ค่อนข้างจะราคาสูงกว่าการ์ดอื่นของ My Turn หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะ เพราะว่ามันเป็นปั๊มนูนนะครับสำคัญมาก แนะนำว่าให้หาไว้ สอง ชุด ถ้าจะจัด deck แยกระหว่างเสือกับโนเจ็ตหรือถ้าจะคุณคิดว่าถอดออกเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาได้ก็เก็บไว้ หนึ่ง ชุดนะฮะ เป็น Steam Maiden ลิบบูแปดพันชิวหมื่น auto เมื่อการ์ดใบนี้ถูกทิ้งจากมือใน turn เรา soul blast หนึ่งใบ call การ์ดนี้ลงช่อง rear ตัวมันบวกพลัง ห้าพัน และเอา normal unit อ่าจากนั้นสามารถเอา normal unit หนึ่งใบจากหลุมกลับใต้กอง ถ้าเอากลับใต้กองได้จั่วคืนหนึ่งอ่าตัวนี้จะดีกว่าโคโนโคโนโคโนทูททิเกอร์เกตหนึ่งตรงที่ไอเนี่ยมันสามารถมันค่า cost เดียวกันถูกทิ้งจากมือใน turn ไอนี่ blast หนึ่งจั่วและ call ลงนอน ไอนี่ soul blast หนึ่ง call และบวกห้าพันและเก็บหลุมหนึ่งใบจั่วสองตัวนี้ก็เก่งแล้ว และลงมาในท่า stand ด้วยสำคัญตรงนี้ นั่นเองนะฮะ ใส่ไว้สี่เลยนะ ก็จะบอกว่ามาตรฐานก็ได้แหละ deck มันค่อนข้างจะไม่หลุดไม่หลุดมาตรฐานเท่าไหร่ เพราะว่าถ้ามีเปิดห้าหาสามแต่ perfect กว่านี้นั่นเอง ก็จะใส่เป็นจั่วสี่คีแปดนะฮะ deck นี้จะคล้ายๆกับคาเลตตรงที่รีบมารีบไปนะ ปิดได้ปิดเลยนะครับ แล้วก็ฮิวสี่เนาะปิดได้ปิด จบได้จบไม่ต้องยื้อ ยื้อแล้วตายเองนะฮะ อ่า Imaginary Gift เล่น force สองนะครับ โอเค ก็วิธีเล่นวิธีเล่นของ deck นี้ก็ไม่ยากง่ายๆ ขึ้นเกรดหนึ่งเอาจริงๆไม่ fix เลย เพราะว่าทุกตัวยืน แปดพัน หมดจะยืนเป็นใครก็ได้ แต่ว่าให้ดีที่สุด perfect ที่สุดในการที่จะยืนก็คือเป็นโคโนทูททิกเกอร์เพื่ออะไร เพื่อจะได้จั่วคืนสองใบง่ายๆ อ่ะ สมมติว่าเริ่มเริ่มเริ่มก่อนละกันเนาะก็จบ turn ครับ อีก turn turn มา stand จั่ว skill โคโนทูททิกเกอร์จั่วหนึ่งใบ แล้วเราค่อย ride ก็ดีที่สุดก็คือ ride ตรงสาย ride ตรงสายคือดีสุด อ่า ถ้าเราสมมติว่าเรามีสักเจ็บสักหนึ่ง dam ก็คุณพ่อแนะนำว่าลงอิคาบูไปข้างไปเลยก็ได้ blast หนึ่งทิ้งมือหนึ่งอาจจะทิ้งเป็น อ่า เจ้านี่ก็ได้ soul blast หนึ่ง call soul blast call แล้วก็เก็บหนึ่งใบก็เก็บไปใบที่ soul blast มากับใต้กองแล้วจั่ว easy บวกห้าพัน อ่า บวกหนึ่งคีไอ้บวกหนึ่ง drive ให้ van หมื่นหมื่นอ่าหมื่นสามสองหมื่นไอ้หนึ่งหมื่นสอง drive easy อิคาบูถ้าเขาตีตายไปถ้าเราถืออยู่อีกสักใบหนึ่งหรือสองใบก็ปล่อยเขาตีไปนะ แต่ว่าถ้าเราไม่ถืออยู่อาจจะต้อง เก็บไว้นะ เก็บไว้บ้าง ก็ขึ้นสามขึ้นสามที่บอกนะครับ deck นี้เล่นตัวอื่นไม่ได้นะ ต้องเล่นเป็นโคโนแฟงเท่านั้นนะฮะโคโนแฟงไทเกอร์ Imaginary Gift force สองที่ van นะครับ อ่า อันนี้ไม่มีลำก่อน ไม่ต้องลำ ใช่ไหม ถ้าจะผิดมันไม่ต้องลำนี่ ใช่ เพราะว่าไอ้ Rebellion มันไม่เหมือนกับ ไม่เหมือนกับไอ้พวกของที่เล่นกับ Lost Legend ที่มันลงมาแล้วกด skill เลย ไอ้ Rebellion มันใช้ skill ตอนตี stride เลย ทิ้งมือหนึ่งใบ ตัวที่ทิ้งก็แน่นอนก็จะมีเป็นเอาเกรดสี่มาทิ้งก็ได้ อุ้ย เอาตัวมันเองทิ้งก็ได้ เอาตัวนี้ทิ้งก็ได้ ฮิคาบูก็สามารถทิ้งเป็นค่า cost ได้แต่ไม่อยากให้ทำนะฮะ ให้เก็บไว้นะ อะไรก็ได้หนึ่งใบในเนี้ย ทิ้งปุ๊บคุณก็ superior ride จากกอง เปิดกองหาแล้ว superior ride เป็นโคโนไทเกอร์รีเบเรียนนะฮะ แล้วก็ skill โคโนแฟงเมื่อถูก Rebellion ride ทับนะฮะ ทิ้งมือหนึ่งใบ คราวนี้ก็ดู dam เราสามารถปล่อยให้ dam ไหลไปสักสองสาม dam ได้เลย ถ้าสมมติว่าเรามี dam หงายเออสักสอง dam สอง dam เนาะ อ่า มือคุณมีสองตัวนี้ ตัวไหนก็ได้ตัวหนึ่ง อาจจะที่ดีที่สุดก็คือตัวเนี้ยดีสุดง่าย อ่ะสมมติตัวนี้อีกทีหนึ่ง soul blast หนึ่ง เก็บหลุมหนึ่งใบก็เก็บอะไรเข้าไปก็ได้ แล้วก็ call ลงมาจั่ว บวกห้าพันไหลลงมา ถ้ามีสักเหลืออีกสัก dam หนึ่งไหมเหลือสัก dam หนึ่งคุณก็กดอีกคาบูเนี่ย blast หนึ่งทิ้งมือหนึ่ง แล้วก็บวกหนึ่ง drive ให้ van เท่ากับ van จะตีอยู่ที่สี่ drive แล้วก็ดูมือเราว่าไม่มือกี่ใบ แนะนำว่าถ้าจะกดให้มือเหลือหนึ่งก็กดได้เลย โดยการอาจจะลงเป็นคอโลซัส มาระบายมือหนึ่งใบ เพื่อที่จะให้ขอสองสองมือสองใบทุกเลนก็ได้ หรือถ้าแบบ ยังไม่ไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้นอาจจะมือเหลือสักสามใบ เพื่อที่จะ buff แถวหน้า หมื่นก็ได้ ก็ถ้าจะ buff แถวหน้าหมื่นคุณพ่อก็แนะนำว่าลงเป็นเจ้า เจ้านาบุก็ได้ใช้ง่ายๆ เพราะว่าได้จั่วคืน ก็แค่เนี้ย Rebellion ตี สมมติว่ามีมือสามใบ ก็จะบวกหมื่นแถวหน้า retire สองตัวแล้วบวกหมื่นแถวหน้า ถ้ามีมือหนึ่งใบหรือต่ำกว่าผมก็คว่ำ dam ทั้งหมด แล้วก็ guardian ฝั่งตรงข้ามลดพลังลงไปห้าพัน อันนี้บวกห้าพันเพราะว่าโดดมาใหม่ ข้างนี้ไม่ข้างนี้มีแค่นาบุที่บวก ข้างนี้มีแค่ตัวนี้บวกก็เท่ากับว่าบวกข้างละห้าพันแล้วก็บวกแถวหน้าหมื่นอีกทีหนึ่ง ตีหนึ่งสอง สามจากโคโนแฟงสี่สี่ไดสองคีอ่ะสี่ไดสามคีเพราะว่าโคโนแฟงให้หนึ่งคี อ่าต้องบอกให้ดีว่าโคโนแฟงมันไม่ได้บอกว่าเปลี่ยนคลีพื้นฐานนะ มันบอกว่าบวกหนึ่งคลีนะ ถ้าเกิดว่าตอนนี้คลีพื้นฐานเราจะเป็นสองและบวกหนึ่งคลี skill มันไม่ทับกันนะ เหมือนที่แบบ คุณพ่อเคยบอกว่า เอ้า คลีพื้นฐานเป็นสองแล้วทำไมเล่น force สองล่ะ อันนี้ไม่ได้บวกคลีพื้นฐานเป็นสองนะ อันนี้บอกว่าบวกหนึ่งคลีนะฮะ เพราะฉะนั้น มันจะตีออกที่สองหมื่นห้าสามคีเป็นอย่างน้อย และสี่ drive นั่นเอง แล้วก็ไล่หวดไปธรรมดา แค่นี้วิธีเล่นของโคโนแฟงมีแค่นี้เลย แล้วก็จบ turn retire เอาเกรดสามจากใน soul มา ride ride ไปปุ๊บ Imaginary Gift force สอง เพราะว่าเราเล่น force สองไปแล้วก็ต้อง force สองทั้งหมด นั่นเองก็ คลิปอาจจะเร็วหน่อยนะ เพราะว่าวิธีเล่นมันมีแค่นี้เอง Rebellion ไม่มีวิธีเล่นอื่นแล้ว ปิดได้ปิดจบได้จบ เล่นเร็วได้เล่นเร็ว ไม่ใช่ deck ที่ยื้อ ยื้อไม่ได้ ยื้อเราไม่ไหวเองนะ เพราะว่า เอาจริง ๆ มือมีแต่ไม่มีบาส คุณก็ตี ตีลบ shield ไปเรื่อยๆอ่ะเพราะว่าไอตอนแรกอะที่มันสามารถตีลบ shield แล้วตีห้าได้สี่ได้เพราะว่า เรามีบาสที่ใช้กับไอเจ้า เจ้าอิคาบูอยู่ แต่ถ้าเมื่อเรา stride แรกไปปุ๊บแล้วเรากด stride อิคาบูเนี่ย จนเรามือเหลือหนึ่งเราตีได้สี่ห้าได้ไปก็ตาม ถ้าเราไม่ฮิวเพื่อที่จะ เอา dam ลง drop แล้วหงาย dam แล้วลงเพื่อจะเจ็บ dam ใหม่ใน turn หน้ามาแล้วจะมี dam หงายมาเล่นอีกกาบูนี่อีก ถ้าไม่ทำอย่างนั้น หรือถ้าไม่ได้เช็คฮิวเลย เพราะมันไม่มี deck ตัว deck เนี้ยมันไม่มีหงาย dam คุณก็จะเล่น dam มืดๆไป มันก็อาจจะมีมือสามใบ หรืออาจจะมีมือหนึ่งใบ ถ้าแบบมือหนึ่งใบแต่เช็คสองได้ มันก็ไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้น เพราะว่าเล่น force สองด้วย ก็ ขึ้นเกรดสามได้ แนะนำว่า ทำให้เขามือแตก ไม่ก็ปิดเลย ยิ่งเร็วยิ่งดี นั่นเองก็อยู่ที่ว่าความเข้าใจของมันง่ายๆคือ ขึ้นสามปุ๊บ คุณใช้อิคาบูเนี่ย ประมาณถ้า ride แรกคุณคิดว่าคุณยังปิดไม่ได้ คุณให้มันมือเหลือประมาณสามใบ แล้วได้เช็คขึ้นจากได้เช็คจากไอ้ Rebellion จาก skill เนี่ยด้วยกันเป็นสี่ดะสามได้มือจะเป็นหกถ้ามีจั่วจะได้เป็นเจ็ดแต่ว่าถ้ามีคิคาบูอาจมือเป็นเจ็ดใบก็ได้ ก็โอเค ก็ไม่ได้ ก็มือเจ็ดใบก็อาจจะรอเล่น turn ต่อไป turn ต่อไปปุ๊บ เรามีอิคาบูอยู่สองข้างอย่างเงี้ย แล้วมีสักสอง dam สอง dam หงาย คุณก็ superior เป็นหนึ่ง dam แล้วทิ้งมือหนึ่ง dam ทิ้งมือหนึ่ง dam จากอีกข้างหนึ่ง แล้วก็ Rebellion เหลือมือหนึ่งใบโปรยมือให้เหลือมือหนึ่งใบเลยก็ได้ คราวนี้ Rebellion ตีอยู่ที่ห้า drive ห้า drive สาม cri เหมือนเดิม แล้วก็มีมือหนึ่งใบแถวหน้าบวกหมื่นด้วยฝั่งแล้วก็ลบ shield ของฝั่งตรงข้ามเลย อาจจะไปปิดใน turn ที่ที่ Rebellion มาครั้งที่สองก็ได้ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าบางที turn แรกอาจจะยังไม่ต้องรีบปิด เพราะว่าถ้ารีบปิดไปมือเราไม่มี dam เล่นนี่คือลำบากนั่นเองนะครับ ก็ไปลองจัดลองเล่นดูนะ deck จริงๆไม่ได้เล่นยาก แค่เข้าใจมันเรื่องเรื่องการใช้ dam เพราะว่า Rebellion มันสำคัญคือต้องได้ย้ำอีกทีหนึ่งคือ ถ้ามีหนึ่งมือหนึ่งใบหรือต่ำกว่า แล้วถ้าจะเอาไอ้ skill ลบ shield ฝั่งตรงข้ามห้าพันเนี่ย มันต้องคว่ำ dam ทั้งหมดไง ก็เลย weight ให้ดีๆ เพราะว่าถ้าคุณรีบอย่างที่บอกว่าถ้ารีบคว่ำ dam หมดปุ๊บ ride เป็น Rebellion ใหม่มีแค่สาม drive อ่าตีอยู่ที่สองหมื่นสามสาม drive เอ้ยสองหมื่นห้าสาม drive ก็จริงแต่ก็ไงไม่ลบไม่ลบไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้น่ากลัวไหมก็แค่สาม drive ตีเขาไม่ตายเขาสวนมาเราไม่มีมือการ์ดเพราะว่ามือเราหนึ่งใบสามได้มาเป็นสี่ใบ อากาศยังไง เจอเจอ เจอ deck อ่า Accel ตีปั่น wave จะกัดยังไง นั่นเองนะครับ ก็ไปลองจัดเล่นดูนะ deck สนุกมากอวยจะจัดนะ ค่อนข้างชอบนะครับ กับเสือเสือใหม่นั่นเองนะ Rebellion นะครับ โอเค วันนี้คุณพ่อไปแล้วนะ ก็คลิปมาเร็วๆนะลูกเล่นไม่เยอะ มันไม่ได้ deck ที่แบบมี combo น่ากลัว combo หวือหวาก็ combo ก็มีแค่เนี้ยอีคิคาบูเกตหนึ่งโดดอะไรพวกเนี้ยแค่เนี้ยง่ายๆเนาะโอเค ถ้ายังสงสัยตรงไหนคอมเมนต์ข้างล่างถามได้นะหลวงพ่อตามไปตอบนะครับ วันนี้ขอบคุณมากนะฮะที่ดูจนจบ คุณพ่อไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ